พระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญไหมคะ พระองค์ค่ะทรงเป็นไงบ้างไหมคะ ทรงพระเจริญ โอเค คุณยาย
เจ้าฟ้าทีปังกรเสด็จส่วนพระองค์ไปทรงเยี่ยมและติดตามพระอาการประชวรเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ทรงเยี่ยมพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาซึ่งทรงรักษาพระอาการณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย วันนี้ 27 ธันวาคม 2565 เมื่อเวลา 13:38 น.สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเป็นการส่วนพระองค์ทรงติดตามพระอาการประชวรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และผู้บริหารโรงพยาบาลพร้อมด้วยประชาชนเฝ้ารับเสด็จ ทั้งนี้พสกนิกรจำนวนมากเฝ้ารอรับเสด็จเปล่งเสียงทรงพระเจริญสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงโบกพระหัตถ์ทักทายพสกนิกรที่มาเฝ้ารอรับเสด็จ